ภาคการท่องเที่ยวถือเป็นหนึ่งในฟันเฟืองหลักในการขับเคลื่อนประเทศ ในแต่ละปีไทยมีรายได้จากการท่องเที่ยวนับล้านล้านบาท ทว่าการระบาดของโควิด-19 ที่เกิดขึ้นแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ทำให้นักท่องเที่ยวที่เคยคึกคักหายวับไปกับตา การฟื้นฟูอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว จึงเป็นเรื่องที่ต้องมีการนำเอาเทคโนโลยีที่ทันสมัย เข้ามาพัฒนาให้นักท่องเที่ยวได้รับประสบการณ์ การท่องเที่ยวในไทยที่แปลกใหม่ และน่าประทับใจ โดยทางกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรม ได้พัฒนาการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อให้บริการข้อมูลและความรู้ด้านมรดกศิลปวัฒนธรรมสู่ประชาชน ตามนโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยการพัฒนาดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม พุทธศักราช 2561 ถึง 2570 โดยมีการนำเทคโนโลยี AR หรือ Augmented Reality และ VR หรือ Virtual Reality ที่อาศัยเทคโนโลยี 5G มาใช้ในการนำเสนอข้อมูลมรดกวัฒนธรรม เพื่อสร้างความน่าสนใจในชื่อ AR Smart Heritage วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับเจ้าแอปพลิเคชัน ที่จะเปิดประสบการณ์การท่องเที่ยวที่แปลกใหม่กับแอปพลิเคชัน AR Smart Heritage กันค่ะ เทคโนโลยี 5G นั้นได้สร้างสิ่งใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นในโลกของเรา รวมถึงสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ หรือแม้แต่กระทั่งธุรกิจใหม่ๆ เกิดขึ้นได้จริง สิ่งที่เราสามารถขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวได้แม้จะอยู่บ้านก็ตาม นั่นก็คือการนำเทคโนโลยี 5G มาสร้างประสบการณ์ใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน ซึ่งหมายถึง VR หรือ Virtual Reality ขณะนี้กรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรม ได้กระตุ้นการท่องเที่ยวเมืองไทยแบบย้อนยุคผ่านโบราณสถานที่สำคัญของประเทศไทย ในรูปแบบ 3 มิติ ด้วยเทคโนโลยี AR และ VR บนแอปพลิเคชันใหม่ล่าสุด อย่าง AR Smart Heritage ที่จะช่วยสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับโครงสร้างสถาปัตยกรรมไทยในอดีต ของโบราณสถานในยุคสมัยต่างๆ ซึ่งแม้ปัจจุบันจะเหลือเพียงเศษอิฐ เศษฐานราก แต่โลกดิจิทัลสามารถนำความรุ่งเรืองของยุคสมัยในอดีตกลับมาสู่ปัจจุบันได้อีกครั้ง นอกจากโบราณสถานที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักแล้ว กรมศิลปากรยังได้พัฒนาระบบนำชมโบราณสถานที่เป็นแหล่งเข้าถึงยาก หรือไม่ได้เปิดให้เข้าชม เนื่องจากการอนุรักษ์ แต่ถือเป็น Unseen Heritage ที่ควรค่าแก่การศึกษาหาข้อมูล โดยทางกรมศิลปากรได้นำสถานที่เหล่านั้นไปผูกเข้ากับ AR Smart Heritage เช่นกัน ตอนนี้เราก็อยู่กับผู้ที่จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน AR Smart Heritage ค่ะ
วิระยาชำนาญพลนะคะผู้อำนวยการกลุ่มระบบสารสนเทศมรดกศิลปวัฒนธรรมศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศมรดกศิลปวัฒนธรรมกรมศิลปากรค่ะ แอปพลิเคชัน AR Smart Heritage นะคะกรมศิลปากรเนี่ยมีแนวคิดนะคะที่จะใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะในการนำชมโบราณสถานนะคะแล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่จะช่วยให้ผู้ที่ไปท่องเที่ยวโบราณสถานเนี่ยได้รู้สึกสนุกแล้วก็ได้รู้สึกจินตนาการไปกับโบราณสถานที่ปกติเราเห็นแต่ ซากฐานโบราณสถานนะคะการสร้างแอปพลิเคชัน AR Smart Heritage เนี่ยก็จะช่วยเติมเต็มประสบการณ์นะคะในการท่องเที่ยวโบราณสถานให้กับคุณผู้ชมที่ไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆแล้วก็ใช้แอปพลิเคชันนี้ควบคู่กันไปนะคะก็จะเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ในการท่องเที่ยวนะคะกรมศิลปากรทำแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะเพื่อให้ความรู้นะคะแล้วก็ให้ข้อมูลด้านโบราณสถานนะคะสำหรับประชาชนที่ไปใช้แอปพลิเคชันในสถานที่ท่องเที่ยวเพื่อที่จะสามารถเข้าถึงแล้วก็เข้าใจถึงความเป็นโบราณสถานรูปแบบสถาปัตยกรรมของ มรดกไทยแล้วก็ประวัติศาสตร์ไทยได้มากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับตัวฟังก์ชันการใช้งานของแอปพลิเคชัน AR Smart Heritage นะคะก็ทำงานง่ายๆนะคะท่านผู้ชมสามารถที่จะติดตั้งแอปพลิเคชันนะคะผ่าน Android นะคะ iOS นะคะง่ายๆเลยแล้วเมื่อไปท่องเที่ยวนะคะสามารถที่จะเที่ยวได้ในแหล่งมรดกโลกของกรมศิลปากรนะคะทั้ง 4 แหล่งอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรและอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาค่ะเมื่อไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวแล้วนะคะเปิดตัวแอปพลิเคชันนะคะด้านหน้าวัดต่างๆก็จะมี marker นะคะเล็กๆแจ้งว่าไปยืนณจุดนี้เนี่ยสามารถใช้แอปพลิเคชันได้นะคะเมื่อไปยืนหน้าจุด marker แล้วเนี่ยหยิบโทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตของคุณผู้ชมขึ้นมานะคะก็จะเห็นว่าในหน้าโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตเนี่ยนะคะจะมีตัว Smart Heritage ก็คือตัวรูปแบบสันนิษฐานของโบราณสถานนะคะปรากฏขึ้นนะคะเป็นเส้นใสๆนะคะให้ท่านเห็นว่าเนี่ยโบราณสถานที่ท่านไปเที่ยวอยู่ตอนนี้นะคะมีรูปร่างเป็นอย่างไรในอดีตนะคะเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่นะคะแล้วก็เติมเต็มข้อมูลในการท่องเที่ยวนะคะให้สามารถทราบถึงว่าในอดีตเนี่ยความรุ่งเรืองของโบราณสถานรูปแบบสถาปัตยกรรมที่สมบูรณ์นั้นเป็นอย่างไรนะคะเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่แล้วก็เปิดประสบการณ์การท่องเที่ยวสร้างจินตนาการให้สนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะคะแอปพลิเคชันนี้ใช้ง่ายนะคะเด็กๆใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ก็สนุกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่นะคะของการทำงานในรูปแบบของการให้ข้อมูลแก่ประชาชนอีกรูปแบบหนึ่งนะคะเนื่องจากกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเราพบว่า การเข้าถึงข้อมูลด้านมรดกวัฒนธรรมเนี่ยเพื่อให้มันง่ายยิ่งขึ้นนะคะแทนที่จะรอให้ประชาชนเนี่ยมาถามหาหรือว่ามาค้นข้อมูลด้วยตนเองนะคะตอนนี้กรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมเอาข้อมูลไปพกติดกับประชาชนไว้ในโทรศัพท์มือถือนะคะเท่ากับว่าท่านไปเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวโบราณสถานเนี่ยท่านก็พกไกด์ส่วนตัวไปด้วยในมือนะคะหรือว่าท่านก็พกข้อมูลมรดกวัฒนธรรมนะคะติดตัวไปด้วยอันนี้ก็เป็นนโยบายในการก้าวสู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัลของกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ สำหรับการใช้เทคโนโลยี 5G นะคะกับ AR Smart Heritage นะคะก็จะช่วยให้เทคโนโลยีของการชมภาพโบราณสถานด้วยภาพสันนิษฐานเหล่านี้นะคะเป็นไปได้อย่างลื่นไหลนะคะเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ในการที่จะได้เรียนรู้ข้อมูลประวัติศาสตร์นะคะได้อย่างไร้ขีดจำกัดดูได้ทุกที่ทุกเวลานะคะเทคโนโลยี 5G ที่มีอยู่ทั่วทุกๆพื้นที่ในประเทศไทยตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่เข้าถึงได้ยากเช่นแหล่งโบราณสถานที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลนะคะเมื่อเรามีเทคโนโลยี 5G นะคะเราก็จะสามารถได้รับทราบข้อมูลถึงแหล่งโบราณสถานเหล่านั้นนะคะแล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้ข้อมูลเหล่านั้นได้อย่างไร้ขีดจำกัดนะคะเป็นการเข้าถึงข้อมูลแบบชนิดที่เรียกว่ารวดเร็วว่องไวได้ข้อมูลไปใช้อย่างเป็นประโยชน์ไม่มากที่สุด สำหรับการพัฒนาต่อไปในอนาคตนะคะกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมนะคะก็มีแนวทางที่จะพัฒนาในเรื่องของ Unseen Heritage นะคะก็คือการใช้เทคโนโลยี 5G นี่แหละค่ะในการช่วยพัฒนานะคะเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวที่ไม่สามารถไปได้นะคะเช่นอาจจะอยู่ในช่วงระหว่างการซ่อมแซมการอนุรักษ์นะคะเราก็จะนำภาพเหล่านั้นนะคะที่เป็น Unseen นะคะขึ้นมาให้ท่านผู้ชมนะคะได้รับชมตัวอย่างที่ทำไปแล้ว2แห่งนะคะก็คือกรุพระปรางวัดราชบูรณะนะคะและอุโมงค์วัดศรีชุมค่ะผ่าน AR Smart Heritage ชมผ่าน Unseen Heritage ด้วยกล้อง VR นะคะแล้วก็สามารถที่จะเล่นอยู่ที่บ้านนะคะได้บรรยากาศเหมือนกับเล่นที่สถานที่จริงได้บรรยากาศเหมือนกับไปเที่ยวที่จริงนะคะผ่านเทคโนโลยี 5G นะคะผ่านเทคโนโลยีของการเป็น VR Virtual Reality นะคะก็จะเป็นแหล่งโบราณสถานที่เราจะนำมาเผยแพร่สู่ประชาชนนำข้อมูลมาถึงที่บ้านของประชาชนนะคะประชาชนสามารถที่จะท่องเที่ยวแหล่งโบราณสถานได้โดยที่ลดระยะเวลาในการเดินทางนะคะแต่ส่งเสริมกระตุ้นการเรียนรู้ได้อย่างไร้ขีดจำกัดค่ะกระตุ้นการเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะเพื่อให้เกิดการเรียนรู้อย่างยั่งยืนมั่นคงต่อไปในอนาคตค่ะ สำหรับอยากจะฝากทิ้งท้ายไว้ตอนนี้นะคะก็คือตอนนี้นะคะประเทศไทยเรามีเทคโนโลยี 5G นะคะซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่เปิดโลกใหม่เปิดโลกดิจิตอลเปิดโลกข้อมูลนะคะเพราะฉะนั้นท่านประชาชนหรือว่าท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านนะคะก็จะมีโอกาสใช้เทคโนโลยี 5G นะคะในการเข้าถึงข้อมูลในรูปแบบต่างๆมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อมูลมรดกวัฒนธรรมซึ่งตอนนี้นะคะกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้พยายามนะคะที่จะเอาข้อมูลเหล่านี้นะคะออกมาเผยแพร่แล้วก็ให้สู่ประชาชนผ่านเทคโนโลยีต่างๆผ่านรูปแบบต่างๆนะคะที่ทันสมัยมากขึ้นชมแบบ AR ได้นะคะชมแบบ Smart Heritage ได้นะคะชมแบบ Virtual Reality ได้หรือแม้แต่การพัฒนาเกมด้านมรดกวัฒนธรรมนะคะก็ทิ้งท้ายไว้ว่า ตอนนี้นะคะข้อมูลมรดกวัฒนธรรมเนี่ยมันเปิดประตูสู่โลกดิจิตอลแล้วนะคะก็สามารถที่จะเข้ามาชมได้ผ่านช่องทางต่างๆหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook หรือว่าออนไลน์ต่างๆนะคะก็ฝากทิ้งท้ายว่าตอนนี้มรดกวัฒนธรรมง่ายนิดเดียวค่ะ
จะเห็นได้ว่าการนำเสนอแคมเปญผ่าน AR โดยใช้ข้อดีของเทคโนโลยี 5G ที่ได้ถูกใช้ในการนำเสนอประสบการณ์ท่องเที่ยวในไทย อีกทั้งยังเป็นการยกระดับการท่องเที่ยว รวมถึงขับเคลื่อนเศรษฐกิจในประเทศอย่างล้ำสมัยและสร้างสรรค์ ที่จะช่วยให้ประเทศไทยนั้นเข้มแข็ง และสามารถก้าวต่อไปได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ